บทที่ 23 การเดินทาง ภารกิจของคุณตอนนี้คือต้องเดินทางไปพบรูปธรรมชั้นสูง ซึ่งจากที่นี่จะต้องใช้เวลาเดินทางไปอีก3วันเป็นอย่างน้อย ที่จริงผมประเมินว่าผมจะต้องใช้เวลาในการบอกเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่ให้คุณเข้าใจอีกสักวันสองวัน แต่ผิดคาดมากๆ คุณใช้เวลาแค่วันเดียว ดังนั้นวันนี้คุณน่าจะออกเดินทางได้เลย มีนอธิบายภารกิจให้ผมฟัง ผมต้องเดินทาง ไปทางไหน ไปอย่างไร ไปกับใครครับ ผมถาม ไปคนเดียว โดยมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เส้นทางที่ใช้เดินทางไปนั้น เป็นทางที่ชัดเจนอยู่แล้ว รับรองว่าคุณไม่หลงทางแน่นอน ผมต้องเดินทางไปในป่าคนเดียวตั้ง3วัน ผมรู้สึกกลัวนะครับ ถึงแม้คุณจะบอกว่าไม่หลงแน่นอน แต่ผมก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ดีครับ คุณไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น คุณมาที่นี่ได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิ่งที่นำพาคุณมาที่นี่เขาได้เตรียมทุกอย่างไว้สำหรับคุณแล้ว ถึงแม้ว่ามีนจะรับประกันว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย แต่ก็ไม่ทำให้ผมคลายความวิตกกังวลเลยแม้แต่น้อย การไปกินไปนอนในป่าคนเดียว อุปกรณ์ยังชีพก็ไม่มี มีแค่กระติกน้ำกับเป้ใบเดียว ไหนจะสัตว์ป่า เสือ สิงห์ งู แมลงมีพิษ และอะไรต่อมีอะไรอีกมากมาย แล้วคุณมียานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางไหมครับ ผมบ่ายเบี่ยง ที่โลกของเรามียานพาหนะที่นำคนจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งเพียงอย่างเดียวก็คือยานบิน แต่เราจะใช้ในกรณีที่ต้องเดินทางไกลๆเท่านั้น ยานพาหนะอื่นๆก็มีเช่น เกวียนรถลาก เราก็จะมีสำหรับขนสิ่งของ เราไม่มีไว้สำหรับเดินทางครับ มีนตอบ ยานบิน พวกคุณมียานบินด้วยหรือ ผมถามด้วยความแปลกใจ มีครับ เขาตอบ แล้วทำไมไม่เอามาใช้เดินทางในชีวิตประจำวันล่ะครับ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ผมถาม ประการแรก ยานบินเหล่านี้มีไว้สำหรับภารกิจสำคัญ ที่จะต้องเดินทางไกลมากๆ คือต้องไกลขนาดข้ามดวงดาวเท่านั้นครับ ประการที่สอง พวกเราทุกคนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหน ถ้าจะต้องไปไหนก็ไม่ต้องรีบร้อน ทุกคนจะมีหน้าที่ทำงานประจำเขตที่ตัวรับผิดชอบเท่านั้น เทคโนโลยีของพวกคุณก้าวหน้าถึงขนาดเดินทางข้ามดวงดาวกันแล้วหรือครับ ผมสงสัย ถ้าเปรียบเทียบความก้าวหน้าของเรากับโลกของคุณ ผมว่าเราก้าวหน้ามากกว่าครับ เราจะสามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ในอัตราความเร็วที่สุดเท่าที่รูปธรรมกายภาพจะเคลื่อนที่ได้ ความก้าวหน้านี้เทียบไม่ได้เลยกับเทคโนโลยีที่พวกคุณใช้อยู่ในปัจจุบัน มีนอธิบาย ผมก็แปลกใจอยู่ดีแหละครับว่าทำไมไม่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันผมถาม เรื่องนี้มีความแตกต่าง ด้านระบบการคิดของคนในสังคมโลกของคุณกับสังคมโลกของผมอยู่มากพอสมควร การสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆที่อยู่บนโลกของคุณโดยมากไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาแบบรอบด้าน พวกคุณคิดแต่ว่ามันได้ตอบสนองความต้องการของคุณเท่านั้น แต่ในพื้นฐานะระบบคิดของสังคมโลกผมนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การจะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมา เราต้องคิดให้รอบด้านมากที่สุดว่ามันจะสร้างผลกระทบกับสิ่งอื่นด้วยหรือไม่ เอาล่ะ อีกหน่อยคุณจะรู้เองว่าอะไรเป็นอะไร มีนอธิบาย เราทั้งสามเดินไปคุยไป ไม่นานก็กลับมาถึงบ้าน ผมเห็นนาภาเดินแยกตัวเข้าไปหยิบของบางอย่าง ใส่ในห่อผ้ามาให้ผมหนึ่งห่อ นี่ค่ะอาหารกลางวัน จริงๆเราไม่ต้องพกพาอาหารไปก็ได้ เพราะตลอดทางคุณสามารถทานผลไม้ที่อยู่ในป่าได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เธอพูด ผมมีเป้และก็ขวดน้ำดื่มด้วยครับ ผมนึกถึงเป้ของผม ไม่ต้องเอาไปเยอะก็ได้ค่ะ คุณสามารถดื่มน้ำได้จากทุกๆลำธารเช่นกัน มันสะอาดมากพอ คงได้เวลาเราต้องจากกันแล้ว ผมยินดีที่ได้เจอคุณนะครับ มีนพูดขึ้นขณะกำลังเดินมาหาผม เช่นกันครับ คุณช่วยอวยพรให้ผมด้วยได้ไหมครับ ผมรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก ผมพูด ผมไม่มีคำอวยพรหรอกครับ เพราะการอวยพรจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะเกิดเรื่องร้ายๆกับคุณหรือไม่ แต่นี่ผมรู้ทั้งรู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ฉะนั้นผมจึงไม่จำเป็นต้องอวยพร มีนพูด จากนั้นผมก็ลามีนและนาภา มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือตามที่เขาบอก นี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมบนโลกคู่ขนาน ผมหันกลับไปมองทั้งคู่ที่ยืนโบกมือลาผมอยู่ตลอด แม้ว่าผมจะเดินห่างออกมาไกลมากแล้วก็ตาม การเดินทางของผมเริ่มต้นขึ้นด้วยความวิตกกังวลต่างๆนานา แต่ด้วยทัศนียภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทำให้ผมนั้นลืมความกลัวไปได้ชั่วขณะ ความงามของภูมิประเทศที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนดั่งกำลังท่องเที่ยวในโลกของเทพนิยายแฟนตาซี ในหนังฮอลลีวูด ผมมองออกไปทางไหนก็มีแต่ความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ทุ่งหญ้า ลำธาร ก้อนหิน ดอกไม้ พืชพันธุ์ ท้องฟ้า ก้อนเมฆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความหลากหลายของสัตว์ป่า สัตว์ป่าที่นี่มีจำนวนมากมายเหลือคณานับ บางตัวดูเหมือนจะเป็นสัตว์ในเทพนิยายปรัมปรา เช่นตัวที่เพิ่งวิ่งผ่านหน้าไปนั้น ผมรู้จักมันในชื่อที่ว่ายูนิคอร์น ผมตกใจมากที่ได้เห็นมัน ผมแทบไม่เชื่อสายตาว่ามันจะมีอยู่จริง ตลอดเวลาผมคิดว่ามันเป็นแค่จินตนาการของศิลปินที่สร้างมันขึ้นมาเท่านั้น แต่เมื่อผมได้เห็นตัวจริงๆของมัน กลับไม่เหมือนที่ผมเคยรู้จักเลย มีอย่างเดียวที่ทำให้ผมรู้ว่ามันคือม้ายูนิคอร์นก็คือเขาแหลมๆที่ขึ้นอยู่กลางหน้าผากเท่านั้น อันดับแรกคือตัวมันใหญ่มาก ถ้าเอาม้าแข่งที่กำยำที่สุดบนโลกของเรามาเทียบกับยูนิคอร์น ม้าแข่งตัวนั้นจะดูเป็นม้าแคระไปเลย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวใหญ่กว่าม้าปกติถึงเกือบ1เท่าตัว ถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่ แต่การเคลื่อนไหวของมันกลับคล่องแคล่วว่องไวมาก มันมีขนยาวที่แผงคอและหน้าผากตรงบริเวณที่เขาของมันโผล่ขึ้นมา นอกจากนั้นยังมีขนที่บริเวณปลายขาอีก ขนยาวปกคลุมกีบเท้า เหมือนว่ามันใส่กางเกงขาบาน เวลาที่มันวิ่งดูพริ้วไหวสวยงามมาก ผมเดินไปเรื่อยๆ ภูเขาลูกแล้วลูกเล่า แล้วก็เป็นอย่างที่มีนเคยบอกไว้คือ ภูมิประเทศของโลกนี้จะไม่มีส่วนไหนเลยที่เป็นรอยแยก รอยหัก รอยยุบ หรือตันตัวของแผ่นเปลือกโลก ลักษณะภูมิประเทศถึงแม้จะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน แต่ก็คล้ายคลื่นสูงๆต่ำๆสลับไปมาเท่านั้น จึงทำให้การเดินทางไม่ยากลำบากมากนัก ถ้าจะให้นิยามป่าที่ว่าเป็นอย่างไร ผมอยากจะเรียกมันว่าสวนมากกว่า เพราะในความหมายของป่า ตามที่ผมเคยรู้จักมันจะต้องรกชัฏไม่เป็นระเบียบ แต่ป่าที่นี่เหมือนมีคนคอยดูแลอย่างดี อาจจะไม่ใช่แค่ดูแลอย่างเดียว ผมว่าเหมือนกับการออกแบบจัดวางทุกสิ่งอย่างตั้งใจตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ ภูมิประเทศแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงภาพในตำนานโบราณที่มักจะกล่าวถึงป่าที่มีลักษณะเหมือนสวน ผมว่าคนโบราณคงเคยเห็นภาพทำนองนี้มาแน่นอน ผมเดินมาได้ครึ่งวันแล้ว เวลานี้น่าจะเป็นเวลาสักบ่าย 3 โมง ท้องผมเริ่มส่งสัญญาณว่าถึงเวลาอาหารแล้ว ทีแรกคิดว่าจะเอาอาหารที่นาภาเตรียมให้ออกมากิน แต่อีกอึกใจก็คิดว่าจะลองกินผลไม้ข้างทางดู เพราะตลอดทางที่ผ่านมา ผมเห็นผลไม้มากมายหลากหลายชนิด ทั้งที่เคยเห็นและไม่เคยเห็น แต่ทั้งหมดล้วนมีสีสันและรูปร่างน่ากินทั้งสิ้น ผมจึงตัดสินใจไปที่ต้นที่ดูแล้วว่าน่าที่จะปลอดภัยที่สุด นั่นก็คือต้นแอปเปิล มันเป็นต้นไม้ใหญ่ใบสีเขียวเข้ม มีผลสีแดงสดอยู่เต็มต้น ผมเอื้อมไปเด็ดมาลูกหนึ่ง ลักษณะของมันก็ดูเป็นแอปเปิลเหมือนทั่วๆไป แต่ผลของมันนั้นใหญ่มาก ผมขอสารภาพว่านี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นต้นแอปเปิลจริงๆ และเมื่อกัดไปคำแรก ผมรู้สึกได้ทันทีถึงความแตกต่าง มันมีรสชาติหวานจัด กลิ่นแอปเปิลหอมแรง เนื้อกรอบแน่น และใกล้ๆกับแอปเปิลต้นนี้ก็มีพุ่มไม้สูงท่วมหัวอยู่หนึ่งพุ่ม ภายใต้พุ่มปรากฏผลไม้ที่มีรูปทรงรีรี ผลใหญ่ประมาณไข่ไก่ สีเขียวบ้าง ชมพูบ้าง ม่วงเข้มๆบ้าง มีผิวเรียบมันและมีเนื้อใสๆคล้ายองุ่น แต่มันไม่ได้ออกเป็นพวง มันออกเป็นผลเดี่ยวๆ อันนี้ยอมรับว่าไม่รู้จัก แต่คิดว่าน่าจะกินได้แน่นอน เมื่อลองชิมก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นตระกูลเดียวกับองุ่น เพราะรสชาติเหมือนกัน หลังจากนั้นผมก็ทดลองกินผลไม้อีกหลายสิบชนิดจนอิ่ม การเดินทางของผมเป็นไปแบบเรื่อยๆ ไม่รู้จุดหมายปลายทาง ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปถึงไหน ไปนอนที่ไหน คิดๆดูแล้วก็รู้สึกหวั่นๆใจอยู่เหมือนกัน ที่ต้องมาเดินในป่าคนเดียวแบบนี้ ผมเดินและเดินจนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลงทุกที ผมเริ่มรู้สึกว่าอาจจะต้องมองหาที่ที่สำหรับใช้นอนพักค้างแรมคืนนี้ได้แล้ว แต่เท้ามันก็ยังไม่ยอมหยุดเดิน ความคิดบอกผมว่าข้างหน้าน่าจะมีที่ที่เหมาะสำหรับการนอนพักมากกว่านี้ ผมจึงเดินต่อไปเรื่อยๆ